สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอน แก้เอวนะคะ กางเกงนักเรียน การแก้เอวกางเกงนักเรียนนะคะ เป็นอะไรที่ ไม่ยากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแก้เอวเก็บสะโพกนะจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะ เพราะว่า เขาเป็นกระเป๋าเจาะนะคะ ตัวนี้ งานแก้เอวนะคะ เราต้องการเก็บผ้าไว้ให้ได้มากที่สุดนะคะ เราก็จะเลาะด้านหลังส่วนนี้ออกนะคะ เลาะทับคิ้วจากตรงนี้มานะคะ เลาะหูนี้ออกก่อนนะคะ หูนี้เลาะออกเลยนะคะ งานกางเกงนักเรียนนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้าง จะเลาะยากนะคะ เพราะว่า เขาฝีเข็มการเย็บเขาจะละเอียดนะคะ เราก็ต้องระวังนิดนึง ตรงนี้ก็เลาะออกนะ ราคางานแปะอยู่หน้า Facebook นะคะ คนซ่อมผ้าเข้าไปดูได้นะคะ ไม่ได้ห่วง คนจะชอบถามนะคะ อย่างว่าแก้เอวเหมือนกัน เราก็แจ้งราคาไปแล้ว แต่ก็ยังถามอยู่ว่า ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ถ้าขึ้นต้นคำว่าแก้เอวก็คือราคามาตรฐานนะคะ เริ่มต้นที่50 บาทประมาณนั้นนะคะ แล้วใครจะไต่ระดับขึ้นเท่าไหร่อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ เก็บที่ได้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ได้ด้านล่างนี้ถ้าเราอยากจะเนียนเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นสีนี้นะคะ ด้านบนเราก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเก็บเอวตรงนี้ได้เลย เก็บขนาดไหนอันนั้นก็อยู่ที่เราจะเอาเข้านะคะ ตะเข็บนี้เราก็พยายามเก็บไว้ให้หมดนะคะ เพราะว่า เด็กเขาจะโตไปข้างหน้านะคะ เราก็เก็บตะเข็บ ที่ใหญ่ๆนี้เอาไว้ขยายออกได้อีกนะคะ ตรงนี้เราก็พยายามเบี่ยงมันออกมาหาช่วงก้นนะคะ สามารถเก็บเข้ามาได้ถึงในระดับนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือจะหายไปประมาณนิ้วกว่าๆนะคะ ถ้าเราเพิ่มออกมาอีกก็จะเป็น2นิ้ว3นิ้วอะไรก็ว่าไปนะคะ แต่ถ้ามันเยอะเกินไปนะยังไงเขาก็ต้องเก็บสะโพกนะคะ มันถึงจะได้ทรงมัน แต่ถ้าลูกค้ายืนยันแค่ว่าต้องการแค่เอวเนี่ยแหละค่ะ เราก็จะเก็บได้คือด้านหลังตรงนี้นะคะ เพราะว่าเด็กเขาจะเอาไว้ เขาจะเอาตะเข็บไว้เยอะๆ เผื่อที่เขาจะใส่ในอนาคตนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องเลาะออกนะช่วงที่มันอันนี้เพื่อที่จะให้มันเป็นตะเข็บแบนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการ ทับเส้นกันนะคะ ลืมเปิดไฟนั่นค่ะ <laughs> อาจนถ่ายคลิปเสร็จนะลืมเปิดไฟ อันนี้คือข้างหลังนะคะ แล้วก็ ติดหูนะคะ ติดหูกับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แก้เอวกางเกง ให้ดูด้านใน นี่นะคะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube เทคนิคงานซ่อมผ้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ